สวัสดีครับ เกษตรอินทรีย์ผสมผสานบ่าวเล็กมาแล้วครับ มาพี่น้องบ่าวเล็กจะพามาปลูกพริกใส่ถังดำนะครับวันนี้ครับที่บ่าวเล็กได้เคยได้ปลูกไว้นะครับ ว่าผลมันดกแค่ส่ำใดนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวบ่าวเล็กสิพาไปเบิ่งผลผลิตของบ่าวเล็กก่อนนะครับ ที่บ่าวเล็กได้ปลูกใส่ถุงดำนะครับเอ้ยใส่ถังใส่ถังไว้เด้อครับ พี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องที่บ่าวเล็กได้ปลูกใส่ถังไว้นะครับนี่ครับนี่ต้นใหญ่ผลดกเลยครับพี่น้องครับเบิ่งลำต้นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องอันนี้เป็นลำต้นนะครับ ของต้นพริกของบ่าวเล็กที่ปลูกใส่ถังนะครับนี่ครับ พี่น้องครับ ต้นใหญ่ลำต้นใหญ่เลยครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นถังบ่าวเล็กนะครับ ที่บ่าวเล็กบ่ได้ใส่นะครับบ่าวเล็กเสียมาปลูกนะครับนี่ครับ บ่าวเล็กทำการเจาะรูนะครับ เพื่อการระบายน้ำนะครับ ให้น้ำมันระบายได้ดีนะครับไม่ให้น้ำมันขังนะครับ พี่น้องครับ บ่าวเล็กสิพาเอาไอ้ไอ้ กาบมะพร้าวครับห้องกลมหลุมนะครับ เพื่อให้มัน ดูด ซับน้ำนะครับ เวลาเราเรารดน้ำนะครับ น้ำมันก็สิบ่ได้แห้งนะครับก้นหลุมนะครับ เพื่อรากพริกก็สิได้ลงไป นี่ครับพี่น้องที่บ่าวเล็กได้ห้องก้นหลุมด้วยกาบมะพร้าวนะครับ เพื่อให้มันซับน้ำนะครับ เวลาเราบ่ได้รดน้ำนะครับ มันจะได้ชุ่มตลอดนะครับ พี่น้องดินที่บ่าวเล็กได้ใส่นะครับบ่าวเล็กก็สิมีนะครับ อันนี้เป็นขี้งัวที่บ่าวเล็กได้หมักไว้นะครับนี่ครับ ขี้งัวหนึ่งส่วนนะครับ อันนี้ก็สิเป็นดินนะครับ ดินหนึ่งส่วนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขี้ไก่นะครับ ขี้ไก่ กันหนึ่งอันนี้ห้องเครื่องส่วนนะครับนี่เครื่องถังนะครับถังสีนะครับนี่ครับที่บ่าวเล็กเอามานะครับ บ่าวเล็กบ่ได้ใส่หลายนะครับขี้ไก่เพราะมันเค็ม บ่ได้ใส่หลายนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นนี่ครับผสมครับในตัวนะครับขี้เถ้านะครับ บ่าวเล็กได้ผสมน้ำ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือจัง นี่ครับไข่ไก่นะครับบ่าวเล็กครับ บ่าวเล็กก็จะได้ขยำขยำขยำนะครับ ใส่ผสมน้ำกันนะครับ เพราะว่าในไข่ไก่มันมีแคลเซียมนะครับเฮ็ดให้ ผลดกนะครับ ติดผลติดหมากได้ดีนะครับ ในขี้เถ้านะครับ ก็สิเป็นการปรับสภาพดินนะครับ เฮ็ดให้จากดินเป็นกรดให้มันเป็นด่างนะครับ ไม่ให้ดินมันเป็นกรดนะครับฆ่าเชื้อโรคที่มากับดินนะครับ ครับบ่าวเล็กสิพาผสมแล้วนะครับนี่ครับ อันนี้บ่าวเล็กได้ผสมกันดินกัน เข้ากันเรียบร้อยนะครับบ่าวเล็กก็สิขยำนะครับ เปลือกไข่ไก่นะครับให้มันแตกนะครับครับพี่น้อง นี่ครับรอบโรยๆนะครับ เพื่อผสมในกับดินเลยนะครับผม ครับหลังจากบ่าวเล็กได้ผสมดินกับขี้เถ้ากับเปลือกไข่นะครับ ได้ เข้ากันแล้วนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พี่น้องครับ จากนั้นเราก็ตักใส่ถังที่เราเตรียมไว้นะครับนี่ครับ ที่เราห่องก้นหลุมด้วยกาบมะพร้าวนะครับ พี่น้องครับ ไปพี่น้องตักใส่เลยครับนี่ครับ ครับอันนี้บ่าวเล็กก็ใส่ดินใส่ดินใส่ถังเรียบร้อยนะครับ จากก่อนบ่าวเล็กสิเอาบักพริกลงนะครับบ่าวเล็กได้โรย ขี้เถ้านะครับ ใส่อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อการปรับสภาพดินอีกรอบหนึ่งครับก่อนรากพริกสิลงดินในถังนะครับ ครับบ่าวเล็กขออนุญาตเอาพริกลง ถังก่อนนะครับ พี่น้องครับ ครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับพี่บ่าวเล็กได้ปลูกใส่ถังดำไว้นะครับพริกนะครับ เดี๋ยวบ่าวเล็กสิมาพามาอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่าผลเจริญเติบโตของพริกที่ปลูกใน ถังที่บ่าวเล็กได้ใส่ปุ๋ยนะครับ การสูตร การปรุงดินของบ่าวเล็กนะครับ มันได้ผลดีส่ำใดนะครับ ครับคันพี่น้องเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเล็กเด้อครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวเล็กขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ